พูดถึงเรื่องของ Soft Power ด้านการท่องเที่ยวไปแล้วมาอีกหนึ่ง Soft Power ด้านการท่องเที่ยวค่ะที่รัฐบาลผลักดันนั่นก็คือเรื่องของมวยไทยนะคะจะมีการผลักดันให้มวยไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่มาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าต้องบอกว่าต่างชาติก็ชื่นชอบกีฬามวยไทยเป็นศิลปะในการต่อสู้ในการป้องกันตัวเองด้วยนะฮะและที่สำคัญคือลวดลายต่างๆลีลาต่างๆนี่ไม่ธรรมดาเลยวันนี้มีรายงานพิเศษนะฮะในเรื่องของ
ค่ะ
Soft Power มวยไทยมาตรฐานใหม่สู่สากลด้วยจะเป็นยังไงเราไปติดตามจากคุณปริยะนวมาลาเชิญชมครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดสุรินทร์ครับอยู่ที่ค่ายมวยของครูวอร์มมวยไทยนะครับมีหลักสูตรพัฒนาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งดาวนะครับเป็นการยกระดับมาตรฐานผู้ฝึกสอนมวยไทยของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในการที่จะกำหนดมาตรฐานนะครับของผู้ที่ทำอาชีพเป็นครูผู้ฝึกสอนมวยไทยให้มีมาตรฐานและก็สามารถเดินทางไปสอนได้ทั่วโลกรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปชมด้านในครับ ตอนนี้ก็ได้รับเกียรติจากครูวอร์มภานุพงศ์ตั้งจักรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวครูวอร์มแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ตั้งจัดภานุพงษ์ตั้งจัดนะครับชื่อเล่นชื่อวอมครับเป็นครูมวยระดับ A license การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
อ่าพูดถึงสิ่งที่เราจะทำการอบรมให้กับ ผู้เข้าอบรมในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับการอบรมครั้งนี้เนี่ยเป็นการอบรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเป็นหลักสูตรครูมวยไทยระดับหนึ่งนะครับเป็นการอบรมเกี่ยวกับการพัฒนา บุคลากรที่เกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพมวยไทยโดยตรง
ครับ
นะครับถามว่าที่มีตรงนี้เข้ามาเนี่ยก็เพื่อ support นะครับแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับใบประกอบวิชาชีพ
ครับผม
นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเวลาครูมวยไปต่างประเทศ จะต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพ
ครับผม
แต่เรื่องของเรื่องคือมันก็จะต้องมีระดับของมาตรฐานฝีมือแรงงานด้วย
ครับผม
ยกตัวอย่างในกรณีที่ถ้าเกิดปัญหา กับนายจ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้างเป็นเรื่องการ
ครับผม
จ้างงานหรือ
ครับผม
หรือสัญญางาน
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานไม่ได้เข้าไปร่วมด้วย
ครับผม
เมื่อมีปัญหาเนี่ย ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเขาไม่สามารถเข้าไป support
อืม
ครูมวยที่เกิดปัญหาในเรื่องเหล่านี้ได้
ก็คือกระทรวงแรงงาน
ใช่ครับทีนี้ก็เลยมีการ จัดมาตรฐานตรงนี้ขึ้นมา
อืมอืม
เพื่อพัฒนาแล้วก็เข้าไป support
อืมอืม
ครูมวยให้มัน ครบวงจรในระบบเพราะถ้าเปรียบลักษณะของ license ก็เหมือนเป็นใบประกอบวิชาชีพ
ครับ
ครับส่วนของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็เหมือนเป็นสวัสดิการ
ครับ
ที่เข้ามาช่วย support เวลาครูมวยไปแล้วมีปัญหาไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศรวมถึงการควบคุม ของระดับฝีมือแรงงาน ผมมองว่าในอนาคตเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเอาตอนนี้ก่อน
ครับ
เรามีครูมวย ซี บี เอ license
ครับ C C B A
ใช่ไหมครับ บี เอ license เป็นระดับขึ้นไป
อันไหนสูงที่สุด
A ครับ
A
ระดับอนาคตเนี่ยเมื่อมีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเข้ามาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีลำดับขั้นตอนของ เงิน
อ่า
ค่าจ้างที่จะได้รับ
อ่า
ระดับ C license ได้เท่าไหร่ B license ได้เท่าไหร่ A license ได้เท่าไหร่ มันก็จะมีมาตรฐานแรงงาน
อืมอืม
ที่แยกออกไปชัดเจน ทีนี้มันดียังไงอ่ะเมื่ออบรมแล้วเนี่ยมันได้ต่อยอด อย่างที่ผมบอกเมื่อต่อยอดว่าอ่ะอบรม ซี บี เอ แล้วอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วมีระดับเงินเดือน ต่อไปไม่พอมีระดับสวัสดิการ
ครับผม
ในการดูแล แล้วเรื่องเรื่องคือนะตรงนี้เนี่ย ในการอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานระดับหนึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรใช้หลักสูตรเดียวกับ license แต่ไม่ถึงกับ C license เพราะ C license เนี่ยจะเป็นเก้าสิบหกชั่วโมงหรือสิบวัน
อืม
ตรงนี้จะใช้ห้าวันแค่สามสิบชั่วโมง
ก็เป็นเบื้องต้น
ใช่ครับก็เหมือนเป็นการเตรียมหรือ pre license เป็น pre license แบบเบื้องต้นไปเลย
เตรียมความพร้อมที่จะต่อยอดไปสู่ A B เอ้ย C B และ
ใช่ครับเป็น ซีบี
A
เอ ใช่ครับ
อ่าอ่า
ทีนี้เนี่ย มันได้สามสิบชั่วโมง
ครับ
มันก็ยังต่อยอดเข้าที่จะสามารถเข้าอบรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อ่า
มันสามารถนำไปบวกชั่วโมงในการอบรมเพราะว่าการที่จะเข้าประเมินของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยต้องเจ็ดสิบสองชั่วโมง ตรงนี้ก็ได้แล้วสามสิบชั่วโมง
ครับผมอืมอืมอืม
อีกอย่างหนึ่งที่พูดถึง license เนี่ยมันก็จะเป็น certificate ในการที่จะรับเขาคัดเลือก
ครับ
ในการเข้าอบรมระดับ license ต่อไป
อืม
เพราะว่า license เนี่ยจะค่อนข้างมีคุณสมบัติที่สูงแล้วก็ชัดเจน
อ่าโอเคครับพูดถึงใน
ครับ
มุมของความเป็น Soft Power ของกีฬามวยไทยแน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังผลักดันศิลปะการต่อสู้ประจำชาติเนี่ยให้โด่งดังให้เป็น
ครับ
Soft Power ให้มันเข้าไปอยู่ในการรับรู้
ครับ
ของคนทั่วโลก
ครับ
การอบรมหลักสูตรแบบนี้เนี่ยจะส่งผลดีต่อนโยบาย Soft Power ของรัฐบาลยังไงครับ
แน่นอนครับโดยตรงเพราะว่าใครก็ทราบว่าต้องยอมรับว่าทั่วโลกเนี่ย รู้จักมวยไทย
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกรู้จักคือทั่วโลกยังไม่รู้จักประเทศไทย เมื่อเราต้องการเป็น Soft Power เราจะต้องการนำสิ่งในสิ่งเป็น Soft Power หรือเป็นการตัว ไปเอาไปนำไปในประชาสัมพันธ์ประเทศเราเพื่อดึงเงินดึงรายได้ดึงชื่อเสียงที่รู้จักกลับมาประเทศแน่นอนเราต้องมีสิ่งที่มันเป็นแกนกลางให้ได้ หลักสูตรตรงนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือนแกนกลาง เพราะคนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงมวยไทยเนี่ย ก็มีการเตะต่อยต่อสู้เป็นหลัก
อืม อืม
ถูกไหมครับซึ่งจริงแล้วมวยไทยเราเนี่ยมีมากกว่านั้น
อืมคือว่าคนก็เห็นภาพในเรื่องของความรุนแรงเลือดใช่ไหม
ก็ไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องความรุนแรงแต่พูดถึงว่าเป็นการต่อสู้เป็นอาชีพ
อ่าอ่า ศิลปะป้องกันตัวเป็นการเป็นกีฬา
อ่าเป็นอาชีพเป็นกีฬาในลักษณะนั้น
อ่าอ่า อ่า ครับผม
คนเราทุกวันนี้รู้จักมวยไทยในในมิติของกีฬาเป็นหลัก
อืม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 
แต่จริงแล้วมวยไทยเนี่ยมี มิติของศิลปวัฒนธรรมหรือ culture
อืม อืม
ที่เราสามารถเอานำไปเผยแพร่ ให้ทั่วโลกเนี่ยรู้จักมวยไทย บวกกับรู้จักประเทศไทยเข้าไปด้วย อย่างเช่นการไหว้การกราบ ทั่วโลกรู้จักไหมว่าการไหว้การกราบมีอัตลักษณ์เป็นอย่างไร เมื่อเขารู้อ่ะเขาจะรู้ว่าอ๋อประเทศไทยเนี่ยการไหว้เป็นการกล่าวทักทายกันนะ ซึ่งในมวยไทยก็มีการกราบการไหว้ ซึ่งไม่ใช้ได้การกราบการไหว้มันก็มีหลายระดับ ต่างชาติอาจจะเป็นการกอด การจับมือแต่ของประเทศไทยเป็นการไหว้ ซึ่งมันอยู่ในมวยไทยด้วย
ครับผม
มันสามารถเอาไปถ่ายทอดว่าเนี่ยเป็นไทย culture นะเป็นวัฒนธรรมเรานะ
อืม
เรามีวัฒนธรรมอย่างนี้ หรือ ให้ครูมวยเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องแม่ไม้ลูกไม้ มีความรู้ที่ใกล้เคียงกับแม่ไม้ลูกไม้ความรู้ที่สืบเนื่อง
ครับ
มันสามารถออกมานำไปนำเสนอได้ว่าอ่ะแม่ไม้ท่านี้มาจากอะไร มาจากวรรณกรรมนะ มีข้อมูลเนื้อหามาอย่างไร เขาก็จะรู้จักประเทศไทยมากขึ้นในอีกณมิติหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่ในการต่อสู้หรือการแข่งขัน
ครับผม สุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะให้ครูวอมเนี่ยได้สื่อสารไปถึงพี่น้องในวงการมวยไทยให้เข้ามาสู่ระบบมาอบรมเพื่อที่จะเป็นการยกระดับมาตรฐานแล้วก็ได้รับการคุ้มครองจากกระทรวงแรงงานสมมติถ้าท่านต้องเดินทางไป
ครับ
ทำการฝึกสอนที่ต่างประเทศมันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่าน
ครับ ครับ
บางคนอาจจะยังไม่เห็นมองไม่เห็นความสำคัญถึงจุดนี้ให้ครูวอมพูดเลยครับ
ครับ สำหรับผมเนี่ย ทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไม่ได้การันตีหรือจะบอกได้เลยว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่สิ่งที่ผมทำณตอนนี้คือการพัฒนา นะครับที่การพัฒนาเนี่ยมาจากด้านเดียวเนี่ยมันไม่มีทางพัฒนาไปได้อย่างอย่างมั่นคง เราต้องพัฒนาในหลายๆด้านและรอบด้านครอบคลุม เมื่อมีการพัฒนารอบด้านและครอบคลุมแล้วเนี่ยมันจะก้าวไปด้วยความมั่นคงณตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสและเป็นการเริ่มต้นที่จะสร้างความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง มาตรฐานของครูมวยไทย มาตรฐานของการประกอบวิชาชีพมาตรฐานของหลักสูตรความรู้ที่จะเป็นแกนกลางที่จะนำไปถ่ายทอด เมื่อเรามีแกนกลางมีสิ่งพวกนี้แล้วเนี่ย เราสามารถนำไปปรับใช้แล้วก็ถ่ายทอดต่อไปอย่างเป็นแนวทางเดียวกัน เมื่อมีแนวทางที่ชัดเจนมีองค์กรหน่วยงานที่เข้ามา support ได้ชัดเจนนี่เป็นโอกาสอย่างดีเลยที่เราควรจะมาเข้าร่วม แล้วก็มารับความรู้ณตรงนี้เอาไว้เพื่อพัฒนาต่อไปแล้วก็นำมวยไทยต่อไปให้พัฒนาในรูปแบบทุกด้านครบวงจร มันสามารถพัฒนาได้ทั้งมวยไทยประเทศไทยหน่วยงานรวมถึง วิชาชีพและตนเองด้วยอยากให้ครูมวยทุกท่านเนี่ย เข้ามารับความรู้ในเรื่องตรงนี้ นะครับแล้วก็นำไปถ่ายทอดเป็นแกนกลางเป็นสิ่งที่นำไปถ่ายทอดเป็นในแนวเดียวกันทิศทางเดียวกันถูกต้อง ทั้งเรื่องวัฒนธรรมประเพณีองค์ความรู้แล้วก็การประกอบวิชาชีพ ไปอย่างมั่นคงด้วยกันครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับครูวอมเป็นอย่างสูงแล้วก็ขออวยพรและเป็นกำลังใจ
ครับ
ให้ทำจัดอบรมแบบนี้เนี่ยให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็หวังว่าจะมีรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้าต่อไปในอนาคตเพื่อยกระดับวงการมวยไทยบ้านเราให้ก้าวไปสู่
ครับ ครับ
Soft Power ระดับโลกขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับยินดีครับ
สำหรับโครงการนี้นะคะ
โอเค
ซึ่งกระทรวงแรงงานโดยท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้รับนโยบายจากรัฐบาลที่จะขับเคลื่อน แล้วก็มีนโยบายที่จะทำให้มวยไทยเป็น อาชีพที่เข้าสู่สากลนะคะซึ่ง ประกอบด้วยของการฝึกอบรมผู้ฝึกสอนมวยไทยซึ่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานท่านโดยท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านบุภาเรืองสุดนะคะก็ได้รับนโยบายมาจากท่านรัฐมนตรีที่จะ นำนโยบายนั้นมาสู่การปฏิบัตินะคะแล้วก็ให้การปฏิบัติมาสู่ภูมิภาคโดยการจัดฝึกอบรมผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งให้กับ ครูมวยไทยนักมวยหรือว่านักมวยที่ไปประกอบอาชีพในต่างประเทศหรือในประเทศนะคะซึ่งก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรเกี่ยวกับผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งนะคะซึ่งก็สามารถนำไปประกอบอาชีพทั้งในและต่างประเทศได้โดยที่เป็นการการการันตีโดยรัฐบาลซึ่งออกให้โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะเมื่อก่อน ผู้ฝึกสอนมวยไทยหรือว่านักมวยที่เป็นมืออาชีพหรือว่าเป็นครูที่ไปสอนในต่างประเทศส่วนใหญ่นะคะก็จะไม่ได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีหนังสือรับรองจากส่วนของรัฐบาลหรือว่าส่วนของหน่วยงานราชการในประเทศนะคะก็เลยมีนโยบายนี้ขึ้นมาว่า Soft Power ส่วนนี้ที่จะไป support หรือไปสนับสนุนให้ผู้ฝึกสอนมวยไทยที่จะออกไปประกอบอาชีพในต่างประเทศนั้นได้รับมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ชัดเจนแล้วก็เป็นการการันตีโดยรัฐบาลโดยหน่วยงานของส่วนราชการของประเทศเราค่ะ ก็เชิญชวนครูมวยหรือว่านักมวยอาชีพหรือว่านักมวยที่จะก้าวไปสู่มืออาชีพมาร่วม ฝึกอบรมผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะซึ่งเราก็มีการส่งเสริมให้ทั้งส่วนราชการและก็เอกชนจัดตั้งเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเพื่อที่จะอัปเกรดหรือว่า ยกระดับฝีมือของนักมวยของเราที่จะ สามารถนำใบ ประกาศตรงนี้หรือใบที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแล้วไปทำงานในต่างประเทศโดย โดยมีความสบายใจแล้วก็มีความถูกต้องตามกฎหมายของเราด้วยค่ะข้อมูลของการฝึกอบรมผู้ฝึกสอนมวยไทยนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหรือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศได้ทุกจังหวัดเลยค่ะเรามีเริ่มการมีการฝึกอบรมแล้วก็มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยเกือบครอบคลุมทุกทั่วจังหวัดแล้วค่ะ
นี่นะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง Soft Power ของเราเลยที่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมจากทางรัฐบาลด้วยกับมวยไทยของเราครับ
ใช่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณรายงานพิเศษนะคะจากคุณปริยะนวมาลาค่ะที่บุกไปสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อให้เราได้รับชมเรื่องของการฝึกมวยไทยนะคะเพื่อให้สู่มาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม อืม ใช่แล้วนะฮะก็จะเห็นว่ารัฐบาลสนับสนุนอย่างจริงจังเลยครูมวยจะได้มีใบลายเส้นเวลาที่จะไปสอนมวยที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะได้ถูกต้องตามหลักการหลักเกณฑ์ว่าอย่างนั้นเลยนะฮะต้องขอบคุณด้วยเรื่องราวนี้ฮะทั้งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะฮะโดยท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับคุณบุปผาเรื่องสุดนะฮะแล้วก็เป็นนโยบายหลักนะฮะของท่านรัฐบาลด้วยที่จะผลักดันเรื่องของ
ค่ะ
Soft Power มวยไทยไปสู่ระดับสากลนั่นเองอืม
ใช่ค่ะ